พมลคช อกวจดสข สดรชมล สดรชมล ต่อชมกดลท พวงมาลัยของฉัน อีกกี่วันจะได้สวมคอ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ แต่ฉันมีกระดอเลี่ยมทอง พวงมาลัยของฉัน อีกกี่วันจะได้สวมคอ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ แต่ฉันมีกระดอเลี่ยมทอง พมลคช อกวจดสข สดรชมล สดรชมล ตชมกดลท พวงมาลัยของฉัน อีกกี่วันจะได้สวมคอ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ เสียดายรูปฉันไม่หล่อ แต่ฉันมีกระดอเลี่ยมทอง แต่ฉันมีกระดอเลี่ยมทอง